พอกินอาหารอืดๆกันแล้วก็เดี๋ยวก็อยากกิน
วันนี้เราจะไป swimming ที่สระหมู่บ้านกันนะคะ
โอเคค่ะ
Come on, come here, come here right now.
Come on, come here.
Come here right now.
ไปกับคุณร้อยนะคะ
เชิญค่ะ
ไปกับคุณออยค่ะ เชิญค่ะ ขึ้นรถนะคะ
ค่ะ
เจออนั่งข้างหน้า ราดิตอาคา
ขึ้นเลยค่ะ ขึ้นเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ขึ้นเลยค่ะ
โอ้โหมีทางมาขาวมาก ไปค่ะ มาค่ะมา มาเลยค่ะ
พร้อมยัง
อ่า
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ let's go
โอเค
ไปข้างหน้า ซิบซิบ
นั่งสบายไหมข้างหลัง
เป็นคนสุดลวด
อืม
ลุงหนานเราระมัดระวังตัวเองตลอด เข้าใจลุงเพจ
ค่ะ
ลุงหนานอึดอัด เหมือนป้าอึดอัดที่เล็กน่ะ
ค่ะ
แม่ถือกล้องให้หน่อยค่ะ
สระว่ายน้ำใหญ่นะ
เดี๋ยวเปลี่ยนกันได้ ปิดก่อนแล้วเปิดใหม่ ปิดก่อนแล้วเปิดใหม่ค่ะ
ต้องถ่ายเสียงให้มันเห็น
ไปเห็นรถเบนซ์
ป้ายเบนซ์หน่อย
พี่เบคก็จะทำคอนเทนต์อีก
โอ้มาจากประเทศอะไรคะ
Come here right now. Have a boyfriend in a room. Come here.
ไปขี่ม้า นั้น
Oh, feel so good.
ไปขี่ม้านั้นทีนี้สามตัว
Feel so good.
ลงจากรถเบนซ์
เครื่องบินไหมลูก
I'm hot so much.
ลงจากรถเบนซ์ไปขึ้นเครื่องบินไหม
น่าจะหยุด
เราชมวิว
อันนี้คือสระว่ายน้ำที่เฮือนคอยนะคะ
ว้าว
เห็นไหมคะยายโตมโหฬาร
สระว่ายน้ำใหญ่โตนะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยค่ะ
วันนี้น่าจะหยุดมั้งคะ
ตรงนี้ใช่ใช่ใช่อาจจะหยุดหรือเปล่า
ค่ะ
เขียนว่าประกาศปิดสโมสรวันปีใหม่
วันที่ 1 มกรา
อ๋อปิดที่วันที่เท่าไหร่
เปิดวันที่ 1อ๋อค่ะ
โอเค
11 โมงถึง2 ทุ่ม
เรามาเที่ยวสระว่ายน้ำกันนะคะนี่เป็นสระว่ายน้ำของ
เสาร์อาทิตย์ 9 โมง 2 ทุ่ม
หมู่บ้านนะคะ
ไม่ใช่ของบ้านเหรอ
ไม่ใช่ของบ้าน บ้านเราอยู่ทางข้างนะคะ
ถ่ายใหม่ก็ได้บอกว่า
เด็กไปนั่ง
ไม่
จิบไปตรงนี้ดิ
ไม่ถ่ายใหม่ก็ได้บอกว่าโอ้ยเนี่ยหน้าบ้านของเรา
เออใช่
เดี๋ยวเรามาว่ายน้ำกันนะคะ
หาสถานที่สวยๆดีๆแล้วก็ถ่ายคอนเทนต์
เออ
ค่ะปิดเลยค่ะ
ต้องเลิกเด่นกันเป็นทีมันไม่ใช่ก็คือเช่น
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
มื้อนี้เราสิพาไปเที่ยวสระว่ายน้ำนะคะ <laughs> แล้วก็มีสวนหย่อมนะคะ บ้านเราเองค่ะ สวยไหมคะ บรรยากาศร่มรื่นมาก ใครอยากมาเที่ยวมาได้นะคะ ตอนนี้เราจะกลับบ้าน
ไปนั่งตรงคนขับทีเล็ก
เออ
ได้ค่ะ
นั่งเลยอ่ะ
ไปขึ้น
นั่งไหมคนขับเบนซ์
โซนคนขับได้ไหม กลับบ้านค่ะ
ต่อไปต่อไปก็ได้เบนซ์ป้ายแดงแน่ๆเลย
กุญแจรถอยู่ไหนคะ อุ้ยสาธุค่ะ
เออ
เปิดเลยค่ะ
มันต้องได้นะเพราะฉะนั้นอยากได้อะไรจิตเราก็
ต้องได้ค่ะ แต่ว่าเปิดไม่ได้ตอนนี้ <laughs> เจ้าของรถจริงหรือเปล่าคะ
โอเค อืม
รอแป๊บนึงนะคะ
เออเปิดเลย
<laughs> รอเจ้าของรถใช่ไหมคะ
อ่ะพี่เบคเข้ามาค่ะ พี่เบคเข้ามา
มาค่ะ ขึ้นค่ะ อย่าปิดทับกล้อง
เหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ท
สตาร์ท แล้วก็เกียร์
อืม เกียร์อยู่นี้
อะไรค่ะ
โอ้ยหวาดเสียว
แบมมี่ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวคุณลุงโยกรถค่ะ